สิทธิของคนโลเลเนี่ยเราควรจะให้อะไรเขาบ้างวันนี้เด็ดมากเลยนะคำถามแรกครูช่วยหน่อยนะครับขอปรึกษาหน่อยผมคบกับผู้หญิงคนนี้ก่อนเขาจะเลิกกับแฟนคุยกันดีทุกอย่างแต่พอเขาเลิกกับแฟนเขากลับหายไปและเบื่อเราเป็นเพราะอะไรครับผมต้องทำไงอีกคำถามหนึ่งครูแอ้คะหนูขอคำแนะนำหน่อยค่ะตอนนี้รู้สึกแย่มากเลยแยกกันอยู่กับแฟนมาเดือนหนึ่งแล้วค่ะตอนแยกกันอยู่ช่วงแรกๆเขาก็มาขอคืนดีแต่พอคืนดีแล้วเขาก็ไม่สนใจเลยแต่สนใจเรื่องของตัวเองอารมณ์เสียแล้วบอกว่าอยากอยู่คนเดียวดีกว่าเรากลายเป็นไม่มีค่าสงานนะตบกระโหลกสัก2ทีนะวิธีแก้นะคำถามที่3เวลาเรากับแฟนทะเลาะกันแล้วเขาไม่ง้อเราเลยต้องเป็นคนเลี้ยงลูกอยู่บ้านคนเดียวอยู่ไกลกันหนูควรทำยังไงคะอันนี้อีกหนึ่งคำถามนะอยากปรึกษาค่ะพอดีทะเลาะกับแฟนมาเกือบเดือนกว่าแล้วเขาบอกจบไม่เกี่ยวข้องอะไรกันแต่เขายังติดตามเราอยู่ตลอดแบบนี้เขายังรักเราอยู่ไหมคำถามประมาณนี้นะคะที่วันนี้เราจะมาพูดกันคำตอบเหมือนกันคือคนเหล่านี้นะคะเขาไม่มั่นใจว่าเราคือคนที่ใช่เขาโลเลนั่นเองหรือเหตุผลก็คือบางคนที่อาจจะแอบคบกันมาที่เขาอยากจะกลับมาคบกับเราเพราะเขาอยากจะตื่นเต้นแต่พอกลับมามันได้สิ่งนั้นแล้วไงดังนั้นจะเป็นหัวข้อในวันนี้ก็คือสิทธิของคนโลเลควรจะได้อะไรบ้างข้อแรกคือเธอไม่มีสิทธิ์เลือกก็ในเมื่อเราเป็นฝ่ายให้โอกาสแล้วเราจะให้เขาเป็นคนเลือกมันไม่แฟร์ที่ครูให้อันนี้ไม่ได้หมายความว่าเราเขามาขอคืนดีแล้วพอคืนดีเสร็จแล้วพอมาอยู่ใกล้หนูแล้วบอกว่าเอ้ยอยากอยู่คนเดียวรำคาญเอ้าแล้วมึงมาขอคืนดีกับกูทำไมเธอ ยังคบกับคนนั้นอยู่เหรอ ฉันต้องมีสิทธิ์เลือกสิว่าเธอไปเลิกกับคนนั้นนะเฮ้ยถ้าเธอยังคุยกับคนนั้นมันไม่โอเคสำหรับฉันสิเพราะฉะนั้น อย่าทำตัวเป็นคนที่ถูกเลือกแต่ต้องทำตัวเป็นคนที่เลือกครูเองก็แก้ปัญหาให้เราไม่ได้ถ้าเรายังยอมเป็นคนที่ถูกเลือกข้อที่2ค่ะคือเราสบายใจเมื่อไหร่เราก็ให้ความหวังเขาเมื่อนั้นค่ะฉันโอเคฉันรักเธออยู่นะให้เธอเนี่ยมีโอกาสก็จริงแต่เอาฉันไม่สบายใจฉันไม่อยากเจอก็ไม่ต้องเจอไม่สบายใจที่จะตอบฉันก็ไม่ตอบเราตกม้าตายกันตรงนี้ค่ะทำไมรู้ไหมเมื่อใดก็ตามที่เขาแชทมาเมื่อใดก็ตามที่เขาโทรมาเมื่อใดก็ตามที่เขาอยากจะมาหาคุณคุณก็รีบตอบพิมพ์ปุ๊บอ่านปั๊บโทรปุ๊บรับปั๊บบอกว่าจะมาหาปุ๊บโอเคเลยฉันว่างไม่ได้เช็คว่าเราสบายใจที่จะเจอไหมเพราะฉันรู้สึกว่าถ้าฉันเจอเขาถ้าเขารีบกลับมาฉันรู้สึกดีถ้าเมื่อใดก็ตามที่เราแยกไม่ออกระหว่างความอยากกับความ สมเหตุสมผลที่มันควรจะเป็น เราอยากรวยเราอยากได้รถเราอยากได้ของแบรนด์เนมเราอยากหายนะทุกลายค่ะแต่ถ้าเราบอกว่าเฮ้ยเมื่อฉันรู้สึกว่าฉันอยากจะตอบคำถามของเขาในไลน์แล้วฉันรับโทรศัพท์ได้เขามาหาฉันได้ความสบายใจคืออะไรอะ vibration ของความสุขเรารู้อยู่แล้วว่าเราจะใช้กฎแรงดูดในชีวิตประจำวันทุกวันสุขที่จะทำงานสุขที่จะมีความรักสุขที่จะติดต่อผู้คนสุขที่จะหาเงินนั่นเท่ากับว่า vibration เนี่ย มันนำชีวิตเราและมันเป็น high vibration ที่มันทำให้เราประสบความสำเร็จในทุกๆเรื่องอยากแค่ว่าเรารู้สึกว่าเรารักเขาอยากแค่ว่าเรารู้สึกว่าเราต้องมีใครบางคน อยากแค่ว่าเรารู้สึกว่าเรามีคุณค่าแต่เราไม่ได้ดูเนื้อในข้างในว่าเอามาแล้วมันคุ้มค่ากับเราไหมการปฏิบัติเขาที่มีต่อเราข้างในมันคุ้มค่าไหมตอบสนองถ้าเขาทำดีกับเราเมื่อไหร่ค่อยให้เราสามารถที่จะเปิดใจให้กับสิ่งต่างๆรอบตัวเราได้เสมอ เปิดใจให้การเรียนรู้เปิดใจให้การพัฒนาตัวเองเปิดใจให้กับผู้คนรอบข้างเปิดใจให้กับคนที่รักเรานั่นคือ vibration ที่จะสามารถดึงคนโลเลให้มันชัดเจนด้วยตัวมันเองได้เราจะได้คนที่ชัดเจนและปฏิบัติต่อเราแบบคนที่มีคุณค่าไม่ใช่กลับมาแบบไม่มีมาตรฐานมาเป็นคอมพิวเตอร์ที่มีไวรัสแดกมันอยู่นั่นแหละทำอะไรก็ไม่ได้สรุปแล้วคือพิจารณาดูดีๆว่าเฮ้ยสิทธิที่เราต้องให้เขาเนี่ยคืออะไรก็คือตามที่ครูบอกเอาไปทำแล้วเราจะคุมเกมได้เพราะฉะนั้นเอาวิธีการนี้ไปใช้โคตรของโคตรความแพง <laughs> สำหรับวันนี้ฝากแชร์กันออกไปนะคะแล้วก็อย่าลืมโค้งสุดท้ายแล้ว999นะคะไปโรงเรียนกันได้นะจ๊ะแล้วเจอกันในคอร์สนะจ๊ะสำหรับวันนี้บ๊ายบายกันไปก่อนค่ะบ๊ายบาย